สวัสดีครับ เกมนี้นะครับ ผมอยากบอกว่าผมได้ทำการอัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วไฟล์มันเสียใช่ ผมจะพาทุกคนมาดูโรงงานนรกเดี๋ยวนะทำไมมีดนตรีฟ้าผมปิดดนตรีนี่ ตั้งค่าเสียงปิด นี่นะครับก็เป็นโรงงานนรกของเรา ซึ่งตอนนี้บล็อกหมดผมสามารถเรียกบล็อกได้ใช่บล็อกเต็มจากรถไฟปูน ฉึกฉักฉึกฉักนี่นะครับ ผมทำการ set costume มาแล้ว ทำการอัปเกรดแล้วด้วย นะ แล้วบล็อกมันก็จะมาส่งนะครับ เข้ากับเครื่องตรงนี้ นะ เกมนี้สนุกผมแนะนำให้เล่น ส่วนไอเกมก่อนหน้านี้ไอป้อมตดด่าน อ้าว เดี๋ยวไม่มีของนี่หว่า กลับไป เห็นแดงๆนึกว่าใช่ เอาไม่ใช่เฉย What the fuck แล้วคนงานเรามันหายไปไหนหมดอะ ฮะ อ๋อนี่ไงมาแล้วคนงาน มาร่วมช่วยกันขุดแล้ว อัพรวย ลืม ฉันจะเก็บตังค์นี่หว่า ให้มันได้ 80,000 ถ้า 80,000 แล้วมันสามารถปลดล็อกอะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้ เมื่อวานนั่งเล่นอยู่ อยู่ดีก็ลืมโง่ขึ้นมาทันที เปิดการ์ดฟรี บล็อกไม่มีที่สุดอะ โคตรห่วย แป๊บเดียวเอง ตรงนี้นะครับคือการตกแต่งร้านว่าจะเอากำแพงเป็นสีอะไร ลวดลายอะไรนะ ผมก็ทำลายไม้สวยๆไว้ ไอ้ตรงนี้ถ้าเรามีสกรีนซ้ำกัน3อันสามารถมารวมกันได้ ซึ่งไม่มี สกรีนก็ต้องใช้ น่าจะเป็นเพจนะในการซื้อ อันนี้ผมจะต่อ นี่ไง 80,000 ผมจะรวม 80,000 มาปลดล็อกตรงนี้เนี่ย 81,000 คือเอาไปถลุงเล่นหมดแล้ว เพื่อถ้าเราปลดล็อกตรงนี้ได้เราถึงจะมาซื้อร้านนี้ได้ ร้านนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับดาว ซึ่งก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ใช่ แต่เราน่าจะไกลแสนไกลเลยแหละ ต้องหาเวลาว่างมาเล่นมันนะ เอ้ย เดี๋ยวผมขายของก่อน และนี่เลยคือ tower ปีนไปทำการปลดล็อกเมืองบนก้อนเมฆ อันนี้ผมก็ ทำการเซตไว้แล้ว เราสามารถเอามาขยาย ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับข้างล่างหรอก แล้วมันมีเมฆอีกอันนะข้างบนสุดมันผมยังไปไม่ถึงว่ะ ผมไปถึงแค่ชั้นนี้เองชั้น2นะ ของเขามีตรงนี้ของเรายังไม่มีเลยเนี่ยตรงเนี้ย ก้อนมันไม่ถึง อันนี้ผมเพิ่งปลดล็อกได้ไม่นาน มันก็เลยยังไม่มีอะไรมากมายนัก อันนี้คือให้มันออกมาเร็วขึ้น อันนี้คือเคาะแล้วมันจะได้เงินมาก อันนี้คือความจุของถังตรงนี้ เห็นไหมเคาะ1ครั้งจาก1กลายเป็น25 นี่คือผม ตี 25 นี่ ทำเซตไว้ 24 ตอนแรกมันออกมา1ก็กลายทุบไปเป็น 25 ความเร็วในการผลิตออกมาแต่ละก้อน เนี่ย มันจะต่อเนื่องกัน ถ้าเราไม่ได้อัพ มันจะออกมานานๆก้อนหนึ่งโคตรช้า เนี่ย ยังไม่มีก้อน ต้องถึงประมาณตรงไหนว่ามันถึงจะปลดล็อก ต้องเลยสีแดงใช่ไหมมันถึงจะปลดล็อก โห น่าอยู่ประมาณหนึ่งเลยอะ กลางร่ม ปิ้ว โห ของขาดว่ะ บล็อกเต็มยัง เออ บล็อกเต็มสักที มาส่งบล็อกนะครับ พนักงานผมจะทำงานแล้ว เกมอีกอันที่น่าเบื่อนะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นคือ โรงผลิตอาหาร มันจะผลิตพวกแฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า อะไรพวกนั้นออกมา ซึ่งเราก็เก็บแล้วทำการเอาไป ป้อน คนตัวใหญ่ ก็แค่นั้นนะ ไม่มีอะไร โคตรไม่หนุก เกมหนุกๆใน Roblox มันมีไม่มาก เกมหนุกๆส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับพวกโรงงาน ไม่ก็เป็น ปากัวใช่ไหม แล้วก็ ปลูกต้นไม้ เพลินๆ เฮ้ย แม่ก้อน3มายัง นี่คือแม่ก้อน2มา เพิ่งแม่ก้อน2เองวะ ใช่แม่ก้อน2แม่ก้อน3ยังไม่มาโอ ชาติไหนถึงจะมาวะ ผมนั่งเล่นแบบ เมื่อคืนยันตอนเช้าอุตส่าห์อัดอย่างดี แม่งไฟเสีย มันเหมือนเน็ตมันตัดแล้วมันแบบ มันไม่บันทึกให้อ่ะ เออ คือแบบที่เรานั่งพูดมาตั้งแต่ ดึกยันเช้า มันก็นะ เล่นถึงจน7โมงเช้าอะ <laughs> เฮ้ย รับของขวัญฟรีประจำวันอ่ะ เจ๋งดิ ลายกำแพง ปลดล็อกมาทำไมก็ไม่รู้ มันไม่สวยเลยแต่ละอัน บล็อกว่างเปล่าอีกแล้ว เก็บเสร็จยังจะได้มา เรียกมาส่ง เสียดายมันน่าจะอัพรถไฟได้มันอันอัพไม่ได้ เนี่ย ถ้ามี Robux รถไฟมันก็จะมาอัตโนมัติเมื่อมันเต็ม นะ นี่ไงบล็อก แต่ละโบกี้มันก็ได้เงินไปเท่ากัน ถ้ามันอัพได้ก็คือแม่งผมว่าน่าจะสนุก เสียดายมันอัพไม่ได้ ถ้าเรายืนบนนี้มันจะถอยหลังกลับไปด้วยไหมอ่ะ ไม่เคยเลย เฮ้ย กลับไปด้วยว่ะ อย่างเด็ด นี่พนักงานรอใส่แล้วผมเซตแบบสุดละ บึ้ม เราก็พอฟาดได้นะ มันก็จะมีค่าแสดงโชว์บอกอยู่ว่าเราเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว พามาดูโรงงานเฉยๆนะ การจะเก็บให้ครบ80,000น่าจะชาติหนึ่ง ต้องหาเวลามาเล่นจริงๆว่ะ อันนี้อัพเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที ไม่รู้จะเต็มเมื่อไหร่ ก็คลิปนี้สั้นๆแล้วกันให้ดูเฉยๆว่าโรงงานนรกหน้าตาเป็นไง บ๊ายบาย